พระธรรมเทศนาหลวงปู่ชอบ ฐานสโม พระอรหันต์ผู้ทรงฤทธิ์แห่งยุค ตอน การจองเวรกันของแม่กระรอกกับงูเขียว บ่ายสามโมง วันที่ สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า หลวงปู่ชอบ หลังจากท่านส่งน้ำเสร็จ ท่านก็ให้พระเณรเข็นจงกรมท่าน ที่ศาลาบำเพ็ญกุศลวัดป่าโคกมน เณรเมี่ยง เข็นจงกรมท่านไปได้ประมาณ ยี่สิบ นาที องค์ท่านหลวงปู่ชอบ บอกให้เณรเมี่ยงหยุดรถเข็น ท่านกวักมือเรียกให้พระอุปถากเข้ามาหาท่าน หลวงปู่ชอบ ท่านบอกกับพระอุปถากว่า ไม่ออก เขาขอให้เราไปช่วยลูกเขา ตอนนี้ลูกเขากำลังจะถูกงูกิน พระเณรห้าหกองค์ที่เฝ้าท่านอยู่ในตอนนั้น ต่างพากันงงกับคำพูดที่หลวงปู่ชอบท่านพูด พระอุปถากถามท่านว่า หลวงปู่ งูที่ไหนจะมากินคนได้ ถ้ากินคนได้ มันก็ต้องเป็นงูเหลือมเท่านั้น หลวงปู่ชอบท่านบอก บ่แม่นงู มันจะกินลูกคน งูมันจะกินลูกกระรอก แม่มันร้องขอให้เราช่วยลูกมัน ตอนนี้งูกำลังจะอ้าปากกินมันแล้ว ฟ้าวไปช่วยมันเร็วๆ รีบไปช่วยมัน พระเณรก็งงอยู่ไม่ว่าไง ท่านจะให้ไปช่วยกระรอกที่ไหน เพราะกระรอกที่อยู่ในป่าโคกมน มันมีกระจายอยู่เต็มทั่ววัด พระอุปถากจึงถามท่านว่า แล้วกระรอกมันอยู่ที่ไหนล่ะหลวงปู่ หลวงปู่ชอบท่านบอกกับพระว่า อยู่ทางเข้ากุฏิเบอร์สี่ ไปเร็วๆ ไปเร็วๆ ลูกมันจะถูกกินแล้ว พระเณรที่อยู่ในเหตุการณ์ พากันเข็นรถหลวงปู่ชอบไปอย่างรวดเร็ว เข็นแบบวิ่งไปเลย เพื่อให้ไปถึงที่เกิดเหตุตามที่หลวงปู่ท่านบอก พอเข้าไปถึงกุฏิเบอร์สี่ พระเณรทุกองค์ ได้ยินเสียงแม่กระรอกร้องเสียงดัง เหมือนกับมันจะตกกระจายกระโดดไปกระโดดมาระหว่างกิ่งไม้ แต่ก็เป็นเรื่องแปลกมาก พอแม่กระรอกตัวนี้ มันเห็นหลวงปู่และพระเณร แม่กระรอกตัวนี้ มันจึงรีบลงมาจากต้นไม้ มาอยู่บนพื้นดินต่อหน้าหลวงปู่ มันร้องต่อหน้าหลวงปู่ เสียงร้องของแม่กระรอกตัวนี้ ดังละงมไปทั่ว จนกระรอกตัวอื่นในละแวกแถวนั้น ร้องรับเสียงกันจนดังไปทั่วป่าวัดโคกมน หลวงปู่ชอบ ท่านชี้มือไปที่โพรงไม้ ท่านบอกกับพระเณรว่า งูมันอยู่ในนั้น แต่ตอนนั้น พระภิกษุและเณรทุกองค์ยังไม่เห็นงู ท่านสมัยเป็นคนที่ไม่กลัวงู ท่านสมัยถอดอังสะ แย่เข้าไปในโพรงไม้ เพื่อให้งูเขียว มันฉกผ้าอังสะ พองูเขียวฉกผ้าอังสะแล้ว เขี้ยวของมันก็ติดที่ผ้า ไม่สามารถถอดเขี้ยวตัวเองออกมาได้ ท่านสมัยจึงถือโอกาสนี้ จับคองูเขียวออกมาโยนที่บนพื้น พระอุปถากเดินไปจับงูเขียวแล้ว นำมาให้หลวงปู่ชอบท่านดู งูเขียวนี้เป็นงูเขียวพระอินทร์ มีลำตัวขนาดใหญ่พอสมควร เท่ากับขวดกระทิงแดง ความยาวของงูตัวนี้ประมาณหนึ่งเมตร ที่ท้องของมันป่องๆ จับดูที่ท้อง มันเป็นลูก ลักษณะคล้ายกับตัวกระรอกตัวหนึ่ง อยู่ในท้องของมัน หลวงปู่ชอบท่านบอกว่า มันกินกระรอกตัวหนึ่งเข้าไปแล้ว ตอนนี้มันอิ่มแล้ว แต่มันบ่ยอมหนี มันจะนอนอยู่ รอกิน รอกินลูกเขาที่เหลือนี่แหละ รออยู่ในรังอีก องค์ท่านพูดขึ้นว่า รู้อยู่ว่าชาติเชื้อหน่อเนื้อเจ้า กินมังสาเป็นอาหาร เขาเคยทำร้ายลูกเจ้า เจ้าก็มาทำร้ายลูกเขา เจ้าก็ทุกข์ เขาก็ทุกข์ ไม่มีใครสุขจากเรื่องนี้ ต่อไปนี้อย่าทำลายกันอีกเลย จบกันซะแต่ชาตินี้ อย่าจองเวรกันอีกต่อไป แล้วองค์ท่านก็สั่งให้พระเณรนำงูตัวนี้ไปปล่อยนอกวัด เพื่อเป็นการแยกคู่กรณีต่างสายพันธุ์ออกไป ไม่ให้กลับมารบกวนกันอีกต่อไป เรียนถามองค์ท่านว่า หลวงปู่รู้ได้อย่างไร มีงูเขียวมันมากินลูกกระรอก องค์ท่านก็ตอบว่า ได้ยินเสียงแม่ออก ร้องขอความช่วยเหลือ อาจารย์อาจารย์ ช่วยลูกของข้าน้อยด้วย ลูกข้าน้อยถูกงูกินแล้ว เราเลยกำหนดดูที่มาของเสียงนี้ เห็นงูมันกำลังกินลูกกระรอก ก็เลยบอกพวกท่านให้พากันมานี่แหละ ที่เหลือกรรมของงูกับกระรอกตัวนี้ พวกมันเคยพรากดวงแก้วดวงจิตดวงใจกัน มาหลายภพหลายชาติ พอมาถึงชาตินี้ กระรอกมันเลยถูกงูเขียวมากินลูกของมัน เรียนถามองค์ท่านว่า แล้วหลวงปู่มาเกี่ยวข้องอะไรกับงูเขียว และกระรอกตัวนี้ ถึงได้ช่วยแยกกันออก แยกเขาออกจากกันได้ องค์หลวงปู่ชอบบอกว่า อดีตชาติ ตอนที่เราอยู่ทางนครพนม ปัจจุบันที่เราเกิดขึ้นในตอนนั้น อยู่ในเขตท่าอุเทน เราเป็นพ่อผัวของงูเขียว กับกระรอกตัวนี้ เมียมันไม่ถูกกัน อิจฉากันอยู่ตลอดเวลา พอเมียหลวงท้อง เมียน้อยก็วางยาให้เมียหลวงตกลูกตกเลือด พอเมียหลวงตกลูกตกเลือดแล้ว ก็รู้ว่าเมียน้อย เป็นผู้ทำร้ายลูกของเมียหลวง มันเลยทำให้พยาบาทอาฆาตจองเวรกันไว้ จิตใจของสองคนนี้ตกต่ำมาก พอตายไปแล้ว พวกมันก็พากันมาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน นับจากชาตินั้นเป็นต้นมา พวกมันก็เบียดเบียนกันมาตลอด สลับภพสลับชาติกันอยู่แบบนี้ จนมาถึงในชาติปัจจุบันนี่แหละ พวกมันเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานชาติใด ก็พากันเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานตัวเมียอย่างนั้น เบียดเบียนฆ่าลูก กินลูกกันอย่างนี้ จนถึงชาติปัจจุบันนี่แหละ เพื่ออยากพิสูจน์ว่า งูเขียวตัวที่จับอยู่นี้ ว่าเป็นผู้หรือตัวเมีย เพื่ออยากพิสูจน์ว่า งูเขียวตัวที่จับอยู่นี้ ว่าเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย พระอุปถาก ท่านจึงใช้มือกดไปที่โคนหางของงู เมื่อกดไปที่หางแล้ว ไม่ปรากฏมีเดือยงูโผล่ออกมา จึงรู้ว่า งูเขียวตัวนี้ เป็นตัวเมียตามที่หลวงปู่ได้กล่าวไว้ จากนั้นหลวงปู่ท่านพาพระเณรนำงูเขียวไปปล่อย ที่ทุ่งนาเข้าบ้านโคกแฝก ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านโคกมนประมาณสามกิโลเมตร พอถึงจุดที่ปล่อยงู หลวงปู่ชอบ ท่านบอกให้ปล่อยงูไว้ที่นี่ เขาถึงจะปลอดภัย พระจึงปล่อยงูเข้าที่ข้างทาง งูเมื่อถูกปล่อยแล้ว ก็ไม่เลื้อยหนีไปในทันที งูเขียวตัวนี้ หยุดมามองที่หลวงปู่ และพระเณรประมาณ สองถึงสาม นาที หลวงปู่ชอบท่านยกมือขึ้นแล้วพูดว่า จบจบกันซะ อย่าจองเวรกันอีกเลย จากนี้ไป ให้อยู่เย็นเป็นสุข งูเขียวตัวนี้ เหมือนกับรับรู้คำขององค์ท่าน หลวงปู่ท่านว่าจบสักพัก งูเขียวตัวนี้ มันก็เลื้อยเข้าไปในโพรงหญ้า ที่อยู่ในทุ่งนา และหายไปจากสายตาของพระเณรที่นำไปปล่อย ระหว่างเข็นรถเข็นของหลวงปู่กลับมาที่วัดป่าโคกมน ท่านถามหลวงปู่ว่า หลวงปู่รู้ได้อย่างไรกับอดีตพวกนี้ หลวงปู่บอกกับท่านไหมว่า อยากรู้ ก็ให้ภาวนาจนได้เจโต ภาวนาให้ได้ จตุปนาสานุสติญาณ ทุกอย่างที่ท่านเห็น ก็รู้ด้วยตัวท่านเอง ท่านสมัยถามว่า แล้วใครล่ะ คือลูกชายหลวงปู่ในชาตินั้น องค์ท่านหลวงปู่ ช่วยตอบท่านไหมว่า แล้วใครล่ะที่มันมาถามเราอยู่ตอนนี้ ท่านสมัยได้ยิน ก็ยิ้มแห้งๆ พระอุปถากที่เป็นหัวหน้าคณะ จึงชี้มือมาที่ท่านสมัย แล้วบอกกับท่านสมัยว่า เรื่องทั้งหมดตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ท่านนั่นแหละเป็นตัวการ รู้ตัวหรือยังล่ะตอนนี้ท่านปึก ท่านสมัยได้แต่ยิ้มรับชะตากรรม เรื่องนี้ มันก็เป็นเรื่องของกงกรรมกงเกวียน ที่เวียนว่ายตายเกิดมาหากัน ตกกลางคืน หลังจากพระเณรทำวัดสวดมนต์เสร็จเรียบร้อย ระหว่างที่หลวงปู่ท่านอบรมพระเณร พระอุปถากได้ยกเรื่องนี้ขึ้นมา ถามองค์หลวงปู่อีกครั้ง หลวงปู่ท่าน เล่าเท้าความถึงอดีตชาติ ของท่าน ในตอนนั้น ให้ลูกพระลูกเณรฟังว่า ก่อนสมัยพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันท่านจะอุบัติขึ้น ชาตินั้น เราเกิดเป็นนายช่าง ทำหม้อทำไหขาย มีลูกสองคน คนโตเป็นลูกชาย เจ้าชู้หลายเมีย ปัจจุบัน มาเกิดเป็นท่านไหม ลูกสาวคนน้อย เป็นคนรู้ เป็นคนดีมีศีลธรรม ได้แต่งงานกับพ่อค้าขายผ้า มีลูกด้วยกันสี่คน ลูกคนหนึ่งก็คือท่านนี่แหละ ลูกสาวลูกเขยตายไปแล้ว ก็ไปเป็นเทวดาอยู่ชั้นดาวดึงส์จนเท่าทุกวันนี้ ลูกชายชาตินั่น ก็ได้มาบวชดูแลพ่อมัน ชาตินั้น ถ้าไม่ได้ใส่บาตรพระปัจเจกพุทธเจ้า ชาตินี้ ก็ไม่ได้บวชกับเขาหรอก บุญมันได้สร้างมากับพระปัจเจก จนถึงชาตินี้ มาบวชในชาตินี้ พระเณรทุกองค์เมื่อได้ฟังองค์หลวงปู่ชอบเล่า พระเณรทุกองค์ต่างยกมืออนุโมทนา ในความเมตตาของท่าน ที่องค์หลวงปู่ ท่านได้แสดงให้กับลูกพระลูกเณร ฟังในวันนั้น ทุกองค์ได้แต่นั่งฟัง ไม่มีใครคัดค้าน เพราะไม่มีใครที่มีความรู้พิเศษในเรื่องแบบนี้เท่าองค์ท่าน